ทุกคนครับ ขณะนี้ เวลาตีสอง ก็ตอนแรกกะจะนอนแล้วครับ นอนไม่หลับ เออ ครับก็ ตอนนี้อ่าเวลาตีสองเป๊ะๆ ประเด็นคือ อยากหลับครับผม แต่ประเด็นคือพรุ่งนี้มีเรียนแปดโมง กำลังคิดอยู่ว่า เราจะตื่นไปเรียนทันหรือเปล่า ชีวิตวัยมหาลัย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองมาพยายามหลับอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน โอเคถ้าผมหลับนอนหลับไม่หลับยังไง เดี๋ยว ติดตามชีวิตน้องจักกิ้มได้เลยครับผม โอเค โอเคครับทุกคน ผมยอมแพ้ต่อการไม่ง่วงนอนของตัวเอง ขณะนี้เวลาเอ่อ ตีสองครึ่งนะครับ ประมาณตีสองครึ่งก็ โอ้ยนอนไม่หลับ ทำยังไงดี ตอนนี้คือสภาวะชีวิต ทั้งหมดอยู่บนเตียงเลยนะฮะ ใช่ บนเตียงของตัวเองก็ตอนนี้คิดอยู่ว่า นอนไม่หลับทำไงดี เอางี้แล้วกันครับ เดี๋ยว เราออกไปท่อง เซเว่นกันดีกว่า ไปหาอะไรกินกันก่อน ไม่ใช่ปะวะ เออ ไปก็ไป โอ้โห เสียงลิฟต์น่ากลัวมาก ถึงชั้นหนึ่งด้วยสวัสดิภาพ สวัสดีแมวโง่ นอนนอนไม่หลับเหมือนกัน หาอะไรกินด้วยกันไหม อ่าเล่นพุงได้ เล่นพุงได้ มันเคี้ยว มันเคี้ยว บรรยากาศตอนตีสอง ใครเคยนอน ดึกๆไหมฮะ ดึกๆนอนไม่หลับนี้หาอะไรทำ สวัสดีแมวโง่เจอกันอีกแล้ว ครับ ก็ขณะนี้เราก็ถึงห้องแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาจัดการกับภาระตรงหน้าเราก่อนเลยแล้วกัน อย่างอื่นเลยนะเราเราก็ต้องมาตอกไข่เวนนี้ก่อนนะครับ เราซื้อมาเป็นไข่ลวก กินยังไงวะไข่ลวก มันต้องตอกหรือมันต้องเฉาะวะ อุ้ยเหี้ย อ่า โอเค สวยสวย ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ อ่า เราอาจจะเราอาจจะใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะผมตอนนี้รู้สึกว่าน้ำนี่ท่วม โอ้ยอูมามิ เราจะร้องไห้ ฟินสุดๆแล้วครับบอกเลยฟินสุดๆ สำลัก <coughs> กินน้ำแป๊บ พอพอมันได้อะไรอุ่นๆเข้าร่างกายรู้สึกความง่วงเริ่มเข้ามา เหรอวะ เอาแกะให้กูแล้วเหรอ <laughs> ไม่รู้ น้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มนี่คือโคตรเด็ด อืม สุดยอดอ่ะ อืม ร้อนไปหน่อยโคตรร้อนเลย อิ่มแล้วทุกคนนอนกันเถอะ โอเคครับทุกคนสำหรับคืนนี้ก็ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนและรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ ผมน่าจะขอตัวลาสิขาไปหลับก่อนนะพรุ่งนี้มีเรียนแปดโมง พรุ่งนี้ก็ ชีวิตจะเป็นยังไงก็ตามยถากรรมนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและ รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับโอ้ย Good night ครับทุกคน